เล่นแบบปิดกั้นคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ เพื่อนๆมือใหม่ที่จะลงเล่น map ปิดกั้น ตัวละครต้องมีเลเวล สิบสี่ ขึ้นไป มูลค่าของที่ใช้ลงสนามต้อง สามหมื่น โคเอิลขึ้นไป และต้องเสียค่าเข้าเล่น ห้าพัน โคเอิลและของที่เราเซตไปในเกมนี้ หมวกและเกราะเลเวล สี่ หูฟัง เอ็ม สามสิบสอง อาวุธปืนแนะนำ เอ็ม พี ห้า บรรจุกระสุนเจาะเกราะสี่ เก้าคูณสิบเก้า มม เจ็ด เอ็น สามสิบเอ็ด ในกระเป๋าสายโยงบ่า และเป้ก็เป็นเซตตามรูปเลยครับ ส่วนในเซฟสี่ช่องก็จะมีเงินออกทางพิเศษ เจ็ดพัน ยาหลอดแดงและหลอดฟ้า กุญแจที่พกไปก็จะเป็นกุญแจ หก ดอกนี้เลย มูลค่ารวมอุปกรณ์ แปดหมื่นเก้าพัน ข้อดีของ map ปิดกั้น เราจะ loot ได้ของดีกว่าการเล่น map ธรรมดา ถ้าเพื่อนๆมีกุญแจแนะนำให้ใช้กุญแจในโหมดปิดกั้น จะมีโอกาสเจอของดีกว่าการเล่นโหมดธรรมดา ยิ่งช่วงนี้มีกิจกรรมล่าสิงโตทองด้วยมือเปล่า โหมดปิดกั้นนี่แหละครับเหมาะกับการล่าสิงโตหรือ ซี ดี ที่เป็นของมีมูลค่ามากที่สุดในเกมนี้ ส่วนในเรื่องข้อเสียของโหมดปิดกั้นก็คงจะเป็นเรื่องอัตราการรอดชีวิตจะต่ำกว่าการเล่นโหมดธรรมดา เพราะส่วนใหญ่ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นในโหมดนี้จะค่อนข้างเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือ และมีความชำนาญในการเล่นประมาณหนึ่งแล้ว และด้วยการจำกัดมูลค่าการเข้าเริ่มต้นที่ สามหมื่น นั่นแปลว่าทุกคนจะลงด้วยงบ สามหมื่น คงไม่มีใครอยากลงมาตายฟรี ดังนั้นโหมดปิดกั้นเป็นเหมือนสมรภูมิเดือด เป็นเกมการเล่นแห่งการฟาร์มคนไม่ใช่วิ่งฟาร์มของ มูลค่าของที่ฟาร์มได้ขึ้นอยู่ที่ศพที่ตาย ดังคอนเซปต์ของเกมที่แท้จริงว่า Shoot and Loot ยิงและก็ปล้นทรัพยากร เราจะมาแคมป์ตรงโกดังคอกม้าก่อนครับ ใช้กุญแจโกดังคอกม้าเปิดเข้าไป ตอนนี้ทางตัวเกมมีกิจกรรมจับสิงโตด้วยมือเปล่า ทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ เพื่อนๆก็แค่โพสต์รูปหรือคลิปที่แสดงของที่เราฟาร์มได้ในเกม Arena Breakout โพสต์ลงในช่องทาง TikTok แล้วติด Hashtag Arena Breakout กับ Hashtag จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า มีโอกาสลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หกแสน บาท กิจกรรมจะหมดเขตในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้แล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็น content creator หรือ TikToker ผมแนะนำกิจกรรม Golden Lion Legend ตัวเกมได้เปิดรับสมัครคนชื่นชอบการทำคอนเทนต์ให้เข้ามาเป็นสมาชิกทีมสิงโตทอง ซึ่งถ้าส่งผลงานสม่ำเสมอและติด Hashtag จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า ก็จะมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งเงินสดมูลค่ารวม ห้าแสน บาท และการโปรโมทอย่างเป็นทางการใน TikTok มูลค่ารวม หกแสน บาท เพื่อนๆเข้าไปดูรายละเอียดและสมัครได้ในเว็บไซต์ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ จากจุดที่เราอยู่คือคอกม้า เราจะวิ่งลงไปที่โมเตล ฟาร์มเสร็จเราจะวิ่งออกที่จุดออกตรงโมเตล จุดออกตรงนี้จะเป็นจุดออกที่มีเงื่อนไข เวลาในเกมต้องผ่านไป สิบ นาที และต้องจ่ายเงินค่าออก หกพัน โคเอิล ได้เวลาไปกันต่อครับ ฉีดยาหลอดแดงก่อนเลยครับ ตามด้วยยาแก้ปวด แล้วมุ่งสู่โมเตลเลยครับ จากคอกม้าก่อนที่จะข้ามไปฝั่งโมเตล เช็คดูให้ดีก่อนครับ มาถึงบริเวณโมเตลแล้วนะครับเสียงเงียบ เราก็ต้องทำตัวเองให้เงียบไว้ครับ ไปครับเข้าโมเตลกันเลย มีขึ้นรูปเวฟสองเวฟไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือบอทครับ อยู่ใกล้มากเลย แต่รูปเวฟมันมีลูกศรชี้ลงเขาอยู่ห้องใต้ดินเราครับ แล้วเขาย่องอยู่ อ่าชัดแล้วครับเขาอยู่ข้างล่าง ทางลงตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงไม่ค่อยแนะนำให้ลงไปเท่าไหร่ มีเสียงหลุดซ้ายมือ เสียงเขาย่องอยู่ใต้เท้าเรานะครับ แวะฟาร์มห้องโมเตลสองศูนย์สอง เหมือนห้องนี้โดนฟาร์มไปแล้วครับ ต่อด้วยโมเตลสองศูนย์หนึ่ง ปิดประตูให้เรียบร้อย ตอนนี้มีทั้งคนทั้งบอทแล้วครับ งานเข้า ระเบิดในเกมเกมนี้โคตรแรงและอันตรายสภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นล่อแร่เหลือเกิน ปั๊มเลือดก่อนเลย ต่อที่ผ้าพันแผล ยาแก้ปวด ผ้าพันแผลอีกที และผ่าตัดแขนขาระเบิดลูกเดียวเล่นเอาแขนดำขาดำทั้งสองข้างเลยนะครับ วิ่งกันเต็มเลยทั้งเสียงเท้าบอทเสียงเท้าคนแยกออกยากจัด ใจเย็นครับพ่อหนุ่ม ขึ้นเว็บเสียงแล้วมีลูกศรชี้ลงแบบนี้เขาวิ่งอยู่ข้างล่างครับ ชั้นเดียวกับเราละ โอ้ชัดละชัดละ นี่ไงบรรลัยแล้วครับงานนี้ เสียงเท้าจากข้างบนดูเงียบๆไปนะครับ ผ่าตัดเหลือแค่อันเดียวละ เสียงปืน เอ็ม พี ห้า แสดงว่ายังมีตัวในโมเตลนะครับ เสียงเท้าอยู่ข้างบนครับ ได้เวลาช้อปปิ้งแล้วครับสองนาทีหลังจากนี้เป็นนาทีของการ loot ของจากศพครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็จะเห็นจากไฮไลท์เมื่อกี้เลยว่าการเล่นในโหมดปิดกั้นนั้นเข้มข้นแค่ไหนและยิ่งเรากดเดี่ยวมาระบบสุ่มในเกมนี้จะแตกต่างจากเกมอื่นเราสุ่มมาคนเดียวก็จริงแต่เรามีโอกาสที่จะ match หรือว่าสุ่มเจอผู้เล่นที่เขามาเป็นทีมหรือมาเป็นตี้ถ้าเป็นทีมที่แยกกันเล่นคงจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทีมที่เขาเป็นเพื่อนกันหรือว่าเขาเล่นเข้าขากันมันก็อาจจะยากในการเอาชีวิตรอดได้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แนะนำว่าให้เล่นโหมดธรรมดาไปก่อนฝึกตัวเองให้คุ้นชินกับแผนที่อาวุธปืนเรียนรู้จุดเกิดเรียนรู้จุดดักได้แล้วพอมีความมั่นใจขึ้นก็ลองตะลุยในโหมดปิดกั้นลองดูครับความเสี่ยงสูงก็จริงแต่ผลตอบแทนที่ได้มานั้นคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่แลกไปแน่นอน ศพในห้องนี้มีทั้งบอทมีทั้งคนครับถ้าไม่มีมือที่สามมาแจมก็ loot กันยาวๆไปเลยครับตรงนี้ อย่างที่เคยบอกทุกคนไว้ตั้งแต่ตอนที่เกมเปิดตัวแรกๆเกม Arena Breakout จะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่แตกต่างจากเกมอื่นๆทั้ง Movement ตัวละครและแนวทางการเล่นคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้อาจจะเป็นเรื่องยากและอาจจะไม่ชอบเกมแนวนี้ไปเลยเพราะเอาจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยากมากนะครับมันไม่ใช่แค่การกระโดดร่มลงมายิงกันแล้วอยู่รอดให้เป็นที่หนึ่งแต่เกมนี้คือการที่ต้องเข้ามาฟาร์มของหาของที่มีมูลค่าหรือปล้นของที่มีมูลค่าแล้วนำกลับออกไปขายทอดตลาดเพื่อเพิ่มมูลค่าในคลังแล้วอัปเกรดอุปกรณ์ในคลังให้มีเลเวลที่สูงขึ้นทั้งกระสุนทั้งหมวกทั้งเกราะทั้งปืนนี่คือคอนเซปต์ของเกม Arena Breakout ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ผมพูดมาขนาดนี้แล้ว loot ของยังไม่เสร็จเลยครับการต่อสู้หรือการปะทะมันเกิดขึ้นไม่นานหรอกครับแต่ที่นานมันนานตรง loot ของนี่แหละครับคือต้องมาเลือกของจัดของจัดกระเป๋าตรงนี้มากกว่า มีสัญญาณขึ้นเวฟไกลๆจากฝั่งทิศตะวันออกครับ ดูเหมือนคนนี้เขาจะมาออกตรงทางพิเศษที่อยู่ทางทิศใต้ของตัวโมเตล เพื่อนๆที่มีความชำนาญในการรูทของอาจจะใช้เวลาไม่นานมากแต่สำหรับมือใหม่แล้วก็ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่เลยครับ อ้าว จุดถอนกำลังตรงนี้ปิดไปแล้วครับ เราต้องไปออกตรงทางหลวงครับ เดี๋ยวเราแวะฟาร์มบ้านพักตรงนี้นะครับ ชั้นสองจะมีเซฟอยู่ เราใช้กุญแจห้องนอนหลักเปิดเข้าไปครับ
There's no escaping! Here! Someone's... Come on! Someone's here!
อุ๊ย ลืม reload กระสุนโหถ้าเป็นคนดักอยู่นี่คือตายห่าไปแล้วครับ ถ้าไม่มีคนดักตรงจุดออกก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดในเกมนี้